ครับผม อากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับน้องถุงเงิน กับน้องถุงทองครับผม อากาศยามเช้าที่โคราชเนาะครับ หรือนครราชสีมาครับผม บ้านหนองม่วง ตำบลหนองมะนาว อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาเนาะครับเนาะ รหัสไปรษณีย์ก็ 30260 ครับผม นะครับ ปล่อยแต่เช้าครับผมมื้อนี้ ครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม แห้งแล้งครับ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ รอแล้วรออีกนะครับเนาะ ไปลูก ไป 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 เฮ้ย ไป ไป น้องถุงทองครับผม ทับผ่านไปได้แล้ว 5 เดือนนะครับเนาะ พ่อนอกครับนี่ ทับไป น้องถุงเงินครับผม เชื่องครับ เชื่อง โครงสร้างหนาครับ นะครับ ถุงเงินได้ ถุงเงิน ถุงเงิน มาหันหน้ามาทักทายหน่อยมา เร็วๆ เขา ถุงเงิน เออ เอาถุงเงินนะ เอาถุงเงินนะ เอา นะครับ หันหน้าทักทายลูก ยามเช้านะครับเนาะ อยู่กับสองสาวครับผม มาเร็ว มาเร็ว มา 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 เร็วเขา เฮ็ดหูเพราะว่าหันตื่นนะครับเนาะ ค่อนข้างตกใจเร็วครับผม พอยังนิดหน่อยหูสั่นพอไปครับผม นี่นะครับ